เบื่อกันไหมสำหรับโฆษณากวนใจ ถึงช็อตเด็ดทีไรแม่งเด้งขึ้นมาทุกที ปัญหานี้จะหมดไปครับ ถ้าคุณซื้อ YouTube Premium กับเว็บ เค หนึ่งหกแปด Shop ไม่ใช่เว็บพนันเด้ออย่าเข้าใจผิด มีขายตั้งแต่รายวันยันรายปีเลยนะครับ เริ่มต้นแค่เดือนละ สามสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ ส่วนรายปีก็มีเช่นกันนะครับ ราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า แต่ถ้าบอกว่ามาจากกังฟูเนี่ยเขาลดให้ หนึ่งร้อย บาทเลยนะครับผม กูว่ารูปมันแปลกๆ และนอกจากนี้นะครับ ทางเว็บก็ยังมีบริการแอปพรีเมียมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Netflix Disney Plus Spotify True ไอ ดี นะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นการเติมเกมออนไลน์ครับ เช่น อาร์ วี Free Fire Valorant พับ จี Mobile และยังมีเกมมากมายที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะครับ ยังไงก็ฝากเว็บสปอนเซอร์ของผมไว้ในอ้อมกอดของทุกคนด้วยนะครับสำหรับเว็บ เค หนึ่งหกแปด Shop
โอเคครับ ก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวปืนอ่าฮีโร่ rainbow นะครับ แล้วก็มีดฮีโร่ก็เคปนะครับ ก็เป็น skin ต้อนรับวันวาเลนไทน์นะครับผมค่อนข้างที่จะหวานแหววเลยนะครับสำหรับสองปืนแล้วก็สองปืนอะไรสองมีดตัวหนึ่งแล้วก็ปืนอันหนึ่งนะครับ ใครที่ยังไม่รู้นะครับว่า skin original ของมันคือ skin ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับ อันนี้คือ skin original นะครับ แล้วก็อันนี้คือ skin ย้อมแมวเป็น เอ เค Unicorn นะครับ แม่งคล้ายๆใน Bullet Angel เลยที่ผมเคยเติมไปแล้วแม่งก็ปิดหนีนะครับ <laughs> โอเคไปครับเดี๋ยววันนี้มารีวิวกันนะครับ ส่วนวิธีการหาก็นี่เลยครับ โปรโมชั่นเติมเงินนะครับ นี่ครับ พอเราเติมครบ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยครับ เราก็จะได้กล่องตัวนี้ไปสุ่มนะครับ อืม เราเปิดมันก็จะมีเนี่ย มีโอกาสได้นะครับ ทั้งมีดทั้งปืนเลยนะครับ อยู่ในกล่องนี้นะครับ แต่ก่อนจะมีมีดมีปืนเราต้องมีปืน original ก่อนนะครับ หรือว่าปืนต้นฉบับนั่นเองนะครับ ไม่งั้นเปิดมาก็ได้ skin มาก็จริงแต่เล่นไม่ได้นะครับ ไปส่วนความแรงจะแรงเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนี้พร้อมกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รูปลักษณ์ปืนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่เลย เฮ้ยแต่มันรู้สึกว่ามันยิงนิ่งกว่า skin เก่าหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่ปืนเนี้ยมันก็นิ่งอยู่แล้วแหละนะครับ ตั้งแต่ skin แรกๆเลยนะครับ โอเค ซูมได้นะครับแต่ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยก็แค่แบบว่าซูมเป้าปกตินะครับ ลองยิงแต่กำแพงดูนะครับ ก็นิ่งเลยนะครับ ใช้ได้นะครับ มาเดี๋ยวจะมาลอง test damage กันนะครับ เดี๋ยวลองยิงระยะไกลๆกันดิ โดนปะเอ้ยโดนอยู่นิ่งๆเลยปืนตัวนี้นะครับ ลองยิงหัวครับผม ปุ๊บ หุ้ยทำไมแรงจัง เลือดเหลือสามนะครับ ลดไปที่เก้าสิบเจ็ดนะครับ เดี๋ยวขอลอง test อีกรอบหนึ่ง เออ นะครับ ลดไปเก้าสิบเจ็ดนะครับ อ่า ลองยิงตัวดูนะครับ เลือดเหลือหกสิบเอ็ดนะครับ ลดไปที่สามสิบเก้านะครับ ลองยิงขาครับผม เลือดเหลือหกสิบเก้านะครับ ลดไปที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ โอเค ตามนี้นะครับ damage คร่าวๆนะครับ แต่ถ้าแบบว่ายิงเซตเดียวก็ตายเลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย โอเคครับ เรามาลอง test กันในด่านมัมมี่นะครับ มาดูกันดีว่าว่าแม็กหนึ่งเนี่ยมันจะเอามัมมี่อยู่หรือเปล่านะครับ ยิงแต่ตัวนะอันนี้นะครับ ไปเลย ซาดไปเลยจ้าแบบเต็มๆ เฮ้ยใกล้ตายแล้ว เรียบร้อย ใช้ไปประมาณใช้ไปห้าสิบนัดเท่านั้นนะครับ แต่ถ้ายิงหัวก็คงจะแตกไวกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเอามัมมี่เข้ามุมแป๊บนึง นะครับ น่าจะหายไวเลยนะครับ แต่ทำไมมันยิงหัวมันไปเข้าตัวกูงง นี่ครับยิงหัวก็ตายไวเลยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ damage แรงอยู่นะครับ ประมาณ ห้าสิบ นัดตายนะครับ โอเคครับ มาเดี๋ยวเราลอง test ในโหมด PVE อย่างเช่นด่านนี้เลยแล้วกันนะครับ มาลองดูดิว่ามันจะแรงไหมนะสำหรับปืนตัวนี้นะครับ ไปจัดไป ยิงทะลุได้นะครับ เป็นปืน แปดจุดห้า ดาวเนาะนะครับ ตามนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บหาย ลองมีดดิลองมีดดิยังไม่ลอง test มีดเลยว่ะ เออ ชิบหายละ แต่ผมคิดว่ามีดมันน่าจะแรงอยู่แล้วนะ เออ แล้วแม่งฟันชาเลยแหละนะครับ โอเค ไปอุ้ย เอาตก ไปครับผม โดดสอง take พอคลิปนี้นะครับ ปุ๊บ โอเค ขึ้นไปนะ เออ อย่าตกก็พอแค่นั้นแหละ ตกมันเสียเวลาเยอะไงนะครับ โอเคครับ สำหรับมีดตัวนี้ก็เหมือนมีด skin ก่อนหน้านี้เลยนะครับ ในเรื่องของว่า damage อะไรอย่างงี้เนาะคล้ายๆนะ แต่ว่าเอฟเฟกต์สวยขึ้นแบบชัดๆเลยนะครับ มาเดี๋ยวเราลอง test ดูนะครับว่า ไอ้ปืนตัวเนี้ยนะครับกับ skin เก่ามันอะอันไหนจะแรงกว่ากันนะครับแต่ลอง test ดูนะครับ ดีผมเอา skin เก่ามาด้วยนะครับเนี่ย อืมอืมไป มาเลยมาเลยพี่ อืม โอเคครับเฮ้ยแต่ว่ากระสุนในโหมด PVE ตอนนี้มันมีทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ แล้วก็แม็กสำรองไม่จำกัดเนาะ แต่ถ้าเป็นใน PVP คือมันมีหกสิบห้า นัดเองนะครับ มา เดี๋ยวลองดูครับกับบอสนะครับ บอสเกิดละ แต่ก่อนลองกับบอสอะ เดี๋ยวขอลองมีดหน่อยดีมีดแรงวะนะครับ อยากรู้นี่อยากรู้นะครับ ปั๊บ อืมพันห้าเก้าเก้านะครับ ถือว่าได้อยู่นะไม่แย่นะ แล้วปืนนะปืนเข้าเท่าไหร่ อันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่ง ปืนเข้ายิงนัดหนึ่งมันออกสองครั้งนะครับ เป็นสามแปดเก้ากับสองเก้าสอง ประมาณไม่เท่าไหร่วะเนี่ยกูยังคำนวณไม่ได้แหละ ประมาณห้าร้อยกับสามสองสามเนาะโอเค ก็คือมันมี damage คีย์นั่นเองนะครับเดี๋ยวลองกับปืนตัวนี้ดีปืนตัวนี้มันเข้าเท่าไหร่ เฮ้ยโอ้โห อันใหม่แรงกว่าแน่นอนนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับลอง test ละอันนี้ มา เรายิงเลยครับยิงเลย เอาให้มันตาย ถือว่าแรงอยู่นะ ไม่ได้สวยแค่อย่างเดียวเนี่ยสำหรับปืนตัวนี้นะครับ บอสตัวนี้ก็ ไม่โหดครับธรรมดาครับเบเบ จัดไปเลยครับ ยิงเข้าที่หัว ยิงที่หัวครับผมยิงที่หัว มาดิมึง ครับเอ้ยมันแรงมันแรงมากเลยเนี่ย ทำเป็นเล่นนะ นี่ขนาดยังไม่ระเบิดเจดีนะครับ เรียบร้อย ปะ เรียนต่อ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตบักกิ้งไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ไหนๆก็ใช้บักให้เกิดประโยชน์นะครับ <laughs> มา กดรัวๆไปเลยจ้า แล้วก็รอครับผม แล้วใช้บั๊กยิงไวกันนะครับทุกคน อันนี้เขาติดยัง โอเค ติดแล้วครับ ไปเลยครับผม มา ใช้มีดเคลียร์ครับ อืม เคลียร์มอนพวกกระจอกกระจอกพวกนี้แรงเลยนะ ปึ๊บ เดี๋ยว รูไหนครับพี่ รูนี้ใช่ไหม อืม เรียบร้อย ฟันไปเลยครับ ไปด่านต่อไปได้ยัง อืม ยังไม่หมดยังไม่หมด โอเคครับ ฟัน ฟัน ฟันนะผม เรียบร้อย มาครับ ลองดูครับ บั๊กยิงไวกับปืนตัวนี้จะเป็นยังไง มาชม นี่ยิงโคตรไวครับ <laughs> แล้วมันทำได้เฉพาะด่านนี้เท่านั้นนะครับ ด่านอื่นทำไม่ได้นะครับ โอ้ยโคตรแรงครับ โอ้ แรงสัตว์ ไงละมึงบอส จริงๆกระสุนมันยังไม่หมดนะเนี่ยเห็นปะทุกคน เนี่ยแต่แค่แอนิเมชันมันหมดนะครับ เราก็ยิงทิ้งไปแม่งเลย นี่ครับ โอเคครับ ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว โอเคครับ เรียบร้อยแน่นอนนะครับ เอ้าแตกไอ้ขี้ปล่อยแล้วโอ้โห บั๊กหายเลยทีนี้ ลืมดูเฮีย เศร้าครับ ไม่เป็นไร ระเบิดเจดีไปแดกมึง โอเคครับ พอระเบิดเจดีเราก็ยิงแม่งเลยครับ เนี่ยแค่นี้ก็แรงแล้วนะครับ อาจจะเพราะสิงโตก็ได้นะ เรียบร้อยครับ ไปครับ แม่งเอ้ย บักยิงไวหายเลย จบกัน โอเคครับ มา เดี๋ยวแก้ไขปริศนาของกันนะครับ เขียวส้มนะครับ แล้วก็ เป็น เขียวอันเดียวนะครับ แล้วก็เป็นเขียวสองอัน ปึ๊บ ปึ๊บ ฟ้าเขียว โอเค ตามนี้ เล่นบ่อยๆครับ อันนี้ก็ไขง่ายนะครับ ถ้าเราเล่นบ่อยๆนะ เดี๋ยวก็ชินเองนะครับ มา เคลียร์มอน ปึ๊บ วิ่งไปเลยครับ ปึ๊บ มา มึงมา บอส เกิดมา สวยครับ มาแล้วครับ มันมาแล้ว ใช้มีดเคลียร์แล้วก็ยิง แค่นั้น โอ้โห รอบแรกหมดอย่างไวนะครับ โคตรแรงครับทุกคน อ่ะ ใช้อีกอ่ะ ปึ๊บ แล้วก็ยิง คอมโบคอมจอยส์นะครับ โอเค เอาระเบิดเจดีมาก็ได้นะ ให้มันจบๆครับ แรงแน่นอนนะครับ มันเกิดมาสามตัวที่ผ่านแล้ว ยิงทะลุได้นะครับ ใช้การยิงทะลุให้เกิดประโยชน์นะครับผม โอเคครับ จะตายแล้ว จะตายแล้ว ยิงไม่โดนหัว ปึ๊บ มาเดี๋ยวมึง มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว ใช้มีด ใช้มีด ใช้มีดด้วย เดี๋ยวมีดน้อยใจนะครับ ไม่ใช่อะไรนะครับ เฮ้ยติดอะไรวะ โอเค มาครับ ปิดคิวด้วยมีดครับผม ปึ๊บ เรียบร้อย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวปืนเซตใหม่เบื้องต้นนะครับ ใครคิดว่ายังไงก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับ คิดว่ามันแรงหรือไม่แรงแล้วมันสวยไม่สวยก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็เดี๋ยวฝากกดไลค์แชร์ subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ